สวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนครับผม มาตามแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อไหวกัน เน้องพี่น้องงวดวันที่ หนึ่งสิงหาสองห้าหกแปดได้พี่น้องเด้อ คันอ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ไหวแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีชื่อเพิ่นอยู่ ก็สิเขียนตามเพิ่นพี่น้องเขาอ่านเอา ไหวเนาะ ก็ขอเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะขอเพิ่นไป เพิ่นก็เฮ็ดให้เลย บ่มีกัก แต่ว่างวดมื้อนึงขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันงวดแรกแอดบ่ลง แต่ว่าบ่เข้าดอกแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่น มาทั้งสองตัว บนก็เข้าล่างก็เข้าเนาะพี่น้อง เห็นบ่ ที่เพิ่นส่งมาให้มีรูปมีชื่อเพิ่นพร้อมนี่พี่น้อง อืมแอดแอดสิใส่ว่าพ่อไหวน่ะ พี่น้องเห็นนั่น อ่านว่าจังไดนี่ไหวบ่ คันว่าสไหวก็บ่แม่นเนาะพี่น้องไหวบ่ชื่อ พี่น้องคอมเมนต์มาบอกกันได้ว่าอ่านถูกบ่ สะกดจังใดไหวบ่ สิใส่ชื่อว่าพ่อไหวพี่น้อง นี่ แนวทางมีเข้ามีหลุดอันนี้นี่เพิ่นส่งมาให้แต่แอดบ่ได้ลงเด้อ บนนี่เพิ่นให้สามกับสี่แต่ว่าเพิ่นมาเน้นสามแม่นเน้นสามกับเข้าอยู่พี่น้องนี่มันไปอยู่หลักร้อยก็ได้อยู่วิ่งก็ได้อยู่นี่ วิ่งบนสามกับสี่นี่มาทั้งสามมาทั้งสี่ ล่างนี่เพิ่นให้วิ่งสองกับเข้าเห็นบ่พี่น้องแต่ว่าจับควงเพิ่นบ่เข้าดอกนี่ เห็นบ่แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าบนล่างเด้ นี่เห็นบ่นี่ เลขวิ่งของเพิ่นเข้าบนล่าง อ่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน วันที่หนึ่งสิงหานี่ ให้ว่าเปิดตัวรถต่อไปเพราะว่างวดแรกบ่ลงเพราะว่ามันเฮาต้องเบิ่งก่อนนะพี่น้อง บ่มีกักเลยเพิ่นก็คำนวณปึ๊บเฮ็ดส่งมาให้เลยพี่น้อง โอ้ย โต๊ะทางนี้เนี่ย เอา งวดวันที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อ ใส่ชื่อก่อนเลย เอ้า ต้องเขียน พ่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาตัวน้อยตัวใหญ่ เอา พ่อไหวเนาะพี่น้องเนาะ ไปเสียเขียนซื้อก่อน โอ้พี่น้องเอ้ย น่า น่าคิด น่าคิดน่าลองพี่น้อง อิหยังคือวางสั่น เลขหน่อยคู่ไหมพี่น้องก็คือวางสั่น แปด แปดกับเก้า แต่ว่าเลขเก้าประเทศตัวใหญ่เนาะพี่น้อง บ่มีตัวเน้นบ่เหรอ เพิ่นบ่มีตัวเน้นเลย แปดกับเก้านี่ มาเบิ่งเพิ่นจับคู่ โอ้ยเลขพี่น้องเลข แปดสี่สี่แปดนี่ แอดสิเว้าตลอดเลย มันมายากเนาะ บ่เห็นมาจากว่าจักปีล่ะ เขียนตัวใหญ่แล้วสิบ่ ไว้เขียนสีแถวพอด เขียนตัวใหญ่พอด เพิ่นจับซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ่มีตัวเน้นไหม หรือสิไปเน้นโค้งสุดท้ายบ่คือจั่งใด เขียนตัวใหญ่พอดพี่น้อง สายวิ่งสายแล่นเฮาห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อ บนบัดให้สองตัวล่างมันให้ตัวเดียวเนาะพี่น้องคืองวดที่แล้วน่ะ คืองวดที่แล้วก็ให้สองงวดนี้มันให้สาม สามสอง สามศูนย์ ถ้าเฮาบ่มักเพิ่นจับคู่แล้วพี่น้องได้เฮาหามาใส่เลย ส่วนบนก็ หามาใส่ของเพิ่นได้ ล่างนี่ก็สองคู่เท่านี้ล่ะ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอครับผม หนึ่งสิงหาสองห้าหกแปดพ่อไหว อันผิดอันถือกะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ บนนี่เพิ่นให้แปด กับเก้า จับคู่ครับ แปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้าเนี่ย ล่างวิ่งสาม สามสองสามศูนย์ เบิ่งของเก่านี่เห็นปะ เลขวิ่งเพิ่น ส่วนบนนี่ก็มาทั้งสองตัวล่างนี่ก็เข้าเต็มเต็ม บาดมาเบิ่งลายมือของเพิ่นบาดนี่นี่ ลายมือที่เพิ่นส่งมาให้ รัฐบาลไทย หนึ่งสิงหาหกแปดนี่เห็นบ่ สายวิ่งสายแลนอย่าพลาด เอาพี่น้องเอา เลขหน่อยคู่ มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กัน บ่มักเข้ากับผ่าน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเพิ่นก็บอกอยู่เป็นแค่แนวทาง เอาขอบบุญขอบคุณพ่อไว้หลายขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม